สวัสดีค่ะ ท่านผู้ศรัทธาในพระเครื่องทุกท่าน ในวันนี้ขอนำเสนอสุดยอดพระเครื่อง ระดับตำนานของแผ่นดิน ที่หาชมได้ยากยิ่งในวงการ นั่นคือ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สังฆาฏิ เนื้อดินสุโขทัย ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่หายาก และทรงพุทธศิลป์อย่างวิจิตร เมื่อส่องดูใกล้ๆ ก็จะเห็นเม็ดมวลสารจมอยู่ในเนื้ออย่างเป็นธรรมชาติ มีทั้งเกสรขาว เม็ดแดงอิฐ เม็ดดำเล็กๆ บางจุดจะเห็นคราบไขขาวธรรมชาติ หรือรอยปริแยกเล็กน้อย ซึ่งแสดงถึงความเก่าแท้จากยุค ผิวองค์พระเก่าได้ธรรมชาติ เก็บงามด้วยกาลเวลา ผิวขององค์พระมีความแห้งแบบแกร่งจัด ไม่มันเงา แต่มีคราบกรุบางจุด และผิวที่ดูแห้ง แต่นุ่มนวลแบบแห้งสนิท แบบเดียวกับพระเนื้อดินกรุสุโขทัยบางองค์ ที่มีอายุกว่า หกร้อย ปี ผิวมีรอยยุบยับจากการหดตัวของเนื้อ ซึ่งแสดงถึงอายุการสร้างที่ยาวนาน บางจุดขึ้นคราบรารักแท้ธรรมชาติ พุทธคุณครอบจักรวาล สมกับเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้ เปี่ยมด้วยพุทธคุณที่ครอบจักรวาล ทั้งด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และเสริมบารมีให้ผู้ครอบครอง เจริญรุ่งเรืองในชีวิต เป็นพระเครื่องที่พุทธคุณไม่ได้จำกัดแค่ความคุ้มครอง แต่ส่งเสริมให้จิตของผู้ศรัทธายกระดับไปสู่ปัญญาและการพ้นทุกข์ด้วย ความเก่าและความหายาก พระเนื้อดินสุโขทัยนั้นมีจำนวนน้อยมาก ในชุดพระสมเด็จวัดระฆัง บางท่านเชื่อกันว่าเป็นเนื้อพิเศษที่ท่านสมเด็จโตใช้สร้างถวายแด่ผู้มีบุญบารมี หรือคหบดีผู้ศรัทธาเป็นพิเศษเท่านั้น ความเก่าที่ฝังลึกในเนื้ออย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้การปลอมแปลงทำได้ยากยิ่ง จึงเป็นที่ใฝ่ฝันของนักสะสมสายแท้ระดับสูง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สังฆาฏิ เนื้อดินสุโขทัยองค์นี้ คือหลักฐานแห่งศรัทธาและภูมิปัญญาโบราณ ที่หล่อหลอมทั้งศิลป์และธรรมเข้าด้วยกันอย่างงดงาม ถือเป็นองค์ครูที่หาได้ยากยิ่ง เป็นของวิเศษคู่บารมีผู้ครอบครองโดยแท้